ถ้าบ้านไหนสนใจป้องกันไฟไหม้บ้าน อย่าลืมติดตั้งเจ้าสิ่งนี้ อันนี้ตู้ไฟของเราลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ติดสติกเกอร์เรียบร้อย ก็จะมีติดเบรกเกอร์สองตัวนะครับ เป็นเบรกเกอร์ main solar ตัวแรกนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์คุม gateway นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Surge Protection Device กันฟ้าผ่านะครับ กระแสสูงฉับพลันนะครับ ติดตั้ง gateway ของ ซี ที สแกนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ร้อยสายจัดเรียงสายเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาล่างลักษณะนี้นะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับ ทุกบ้านควรมีนะครับผม เจ้าแท่งนี้นะครับ สีแดง Mausstix ครับ เป็นแท่งดับเพลิงอัตโนมัติอ่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยจะจับอุณหภูมิสะสมที่ เก้าสิบ องศา ถ้ามีอุณหภูมิสะสมถึง เก้าสิบ องศาปุ๊บเนี่ยเขาจะระเบิดปล่อยสารดับเพลิงออกมา ลักษณะเดียวกับถังดับเพลิงนะครับผม เป็นอุปกรณ์ป้องกันไฟไหม้ในวงจรในตู้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ตัวเนี้ยสำคัญมากขาดไม่ได้เลย เป็นมาตรฐานงานติดตั้งที่ Electron Move จัดให้ทุกบ้านนะครับ ติดตั้งให้ทุกบ้านเลยนะครับ